หนูเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งนะครับที่ทำให้อิสลามตกต่ำมากวันนี้หนูกลับตัวแล้ว แต่ยังมีคนมาดูถูกหนูหนูควรทำยังไงดีคะหนูเหนื่อยที่จะฟังคนพวกนี้พูด หนู อะไรเนี่ย อ๋อครับหนูท้อมากค่ะ เอฟ ซี Star Bubbly มากค่ะอันดับดีแล้วนะ อันดับดีแล้วขอบคุณมากนะครับที่ชอบคน <laughs> ยังช่วยสนับสนุนคนอย่างผมนะขอบคุณมากนะยังมีวัยรุ่นที่ตามืดตามัวสนับสนุนเราอยู่นะขอบคุณมากนะ นะครับก็ คือจะบอกน้องนะครับบอกว่าคำดูถูกมันมีเสมอนะจริงๆคำดูถูกนะพี่น้องอย่าคิดว่าไร้ค่านะครับ คำดูถูกเนี่ยนะหนึ่งมันจะถีบตัวเองเราให้ลบคำสบประมาทสองมันเป็นภาคผลบุญที่จะทำให้เราขึ้นสูงขึ้นอีก จำไว้ได้น้องว่าคนเราถ้าไม่มีดี ไม่มีใครอิจฉา คนเราถ้าไม่โดนดูถูกเลยแสดงว่าเราไม่สำคัญนะ คนที่ดูถูกถือเป็นจิตอาสา ที่ยิ่งใหญ่นะครับ นะเขาสละเวลาชีวิตเขามานั่งดูถูกเราเนี่ยพี่น้องทั้งที่เงินเขาก็ไม่ได้ และต้องมาคอยจับทุกองศาเราเลยไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นนี่ดูเขาสละเวลาเขาขนาดนั้นแสดงว่าเรายิ่งใหญ่มากนะ เขาให้ค่ากับชีวิตเรามากและคอยดูถูกคอยกันแนะกันแหนตลอดนะถือซะว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ใครดูถูกเรายังไม่สำคัญเท่ากับเราดูถูกตัวเอง คนด่าเราทั้งโลกแต่ถ้าเราไม่ด่าตัวเองยังไงเราก็ไม่ลงครับพี่น้อง แต่ถ้าวันหนึ่งเราดูถูกตัวเราเองต่อให้คนชมเราทั้งโลกเราก็ไม่มีพลังที่จะยืนในสังคม สำคัญที่สุดคือตัวเรานะครับอย่าดูถูกตัวเองและอย่าตำด่าตัวเอง